นี่คือชุดทั้งหมดที่สั่งมาจาก SHEIN นะคะ มีชุดเดรสลายดอกแล้วก็ลายทาง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมา เปิดห่อ SHEIN นี่เอง ได้มาถุงใหญ่ๆนี้เลยนะคะ ที่ได้มายังไม่ได้แกะเนาะ เรามาแกะกันเลยดีกว่า นั้นSHEIN น้ำอ้อยสั่งไปตั้งแต่วันที่ 8 นะคะ เดือนพฤษภาได้รับวันนี้ สั่งไปเยอะมาก ดูสิทุกคน โอ้โห ส่วนใหญ่ที่ซื้อนะคะ ก็จะมีแต่ลายดอกทั้งนั้นเลย รับต้อนรับซัมเมอร์นั่นเอง น้ำอ้อยซื้อชุดว่ายน้ำมา3ชุดนะคะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูนะชุดว่ายน้ำแล้วก็ ชุดทั้งหมด เดี๋ยวจะเรียงให้ดูว่ามันเป็น ลายดอกดอกขนาดไหนนะทุกคน นี่คือชุดทั้งหมดที่สั่งมาจาก SHEIN นะคะ มีชุดเดรสลายดอกแล้วก็ลายทาง 11 ชุดนะคะทุกคนไม่รู้สั่งมาได้ยังไงนะ แล้วก็ชุดว่ายน้ำ3ชุด เดี๋ยวเรามาแกะดูทีละชุดกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวนะ ชุดลายทางมี2ชุด นี่ เปิดดูชุดลายทางก่อนแล้วกันเนาะ เขาก็จะมีถุงมาให้แบบนี้นะคะ เรียบร้อย ชุดลายทางเป็นแบบนี้นะคะ จะเห็นภาพไหมอะ แล้วก็ผูกข้างหลัง นี่ผูกข้างหลังใส่แบบนี้ เดี๋ยวน้ำอ้อยจะถ่ายรูปที่ใส่ไว้ให้ดูนะคะ นี่1ชุด SHEIN เขาดีมากเลยดูถุงเขาสิ ชุดที่2ก็ลายทางเหมือนกัน สีเหลือง เหลืองอ่อนๆนะคะ มันก็จะสไตล์สายเดี่ยวเสียวหลุด นี่ สายเดี่ยว แล้วก็มีเชือกผูกเอวให้ด้วยนะ อย่างยาวเลยอะทุกคน มันเข้ากับสีผิวไหมเนี่ย ทำไมดูดำดำอ่ะ แล้วก็ชุดที่3 โทนที่น้ำอ้อยสั่งก็จะมีโทนเขียว โทนเหลืองเนาะ โทนแดง แล้วก็ดำ เอาสีดำก่อนดีกว่า มีตัวเดียว สีดำเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นแบบนี้ทุกคนแล้วก็มีระบาย ผ้าไม่ค่อยดีอะผ้าบางๆหน่อยนะตัวเนี้ย เดี๋ยวน้ำอ้อยเช็คก่อนนะว่าตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้นะ ราคา10ยูโรนะคะก็ประมาณ350บาท ส่วนตัวนี้11ยูโรก็ประมาณ380นะคะ ส่วนตัวนี้ มันจะเป็นสายแบบยืดๆนะทุกคนดูสิ แล้วก็มีซิปข้างๆแต่ผ้ามันบางอ่ะมันไม่มีซับนงซับในเลยอ่ะทุกคน บางมากอ่ะ เท่าไหร่เนี่ย ราคา9ยูโรนะคะก็ประมาณ300อ่ะ290 300เลยประมาณนี้ ปาเลตอันนั้นลายดอกน่าจะเป็นดอกเดซี่นะ ส่วนอันนี้ก็ดอกเหมือนกันแต่ดอกสีแดง โอ้ยไม่ชอบผ้าแบบนี้เลยอ่ะทุกคน ประมาณ400 400กว่าๆ400นิดๆนะตัวนี้ ไม่ค่อยดีเลยอ่ะผ้ามันแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงมันเป็นผ้าข้างในมันไม่ได้พิมพ์ลายแล้วข้างนอกพิมพ์ลายอย่างเดียวแล้วผ้ามันเหมือนแบบกันร้อนๆด้วยนะทุกคนดูสิ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะคะ ต่อไปสีแดงอีกหนึ่ง ผ้าเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วอะ มันเป็นแบบนี้นะทุกคน สวยไหม มีกระดุมข้างหน้า อันนี้เป็นยางข้างหลังเล็กๆไม่มีซิปนะอันนี้ แล้วก็มันจะเป็นแบบปลายๆโอ้ยจะใส่ได้ไหมเนี่ยเกือบ500เนี่ยทุกคนดูสิ ตัวเนี้ย จะใส่ได้ไหม อ่ะต่อ มาถึงตัวนี้ผ้าเหมือนกันอีกแล้วนะจ๊ะไม่มีสม็อก แต่มีซิปข้างหลังนะ แล้วก็ ไม่มีซับในจ้า อ่ะ หวานมากดูสีทุกคน หวานไม่เข้ากับหน้าเลยสั่งมาทำไมเนี่ย ตัวนี้15ยูโรก็เท่าๆกับราคาตัวที่แล้วนะคะประมาณ400กว่าบาท ก็ดูดีอยู่นะเดี๋ยวจะลองใส่ให้ทุกคนดู มาถึงสีเหลืองกันบ้าง สีเหลืองนี่ผ้าร้อนอีกแล้ว โอ้ยทำไมมีแต่ผ้าร้อนเนาะ สีเหลืองมันเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เป็นเหมือนคล้ายๆกับ ป้ายนะ แล้วข้างหลังมีซิปข้างล่าง ข้างหลังนี่น่าจะเซ็กซี่อยู่นะทุกคน มันเป็นแบบนี้ 11 ราคา 14 ยูโร ใช่เหรอวะ เดี๋ยวนะ เอ้ยไม่ใช่ ราคา 16 ยูโร เกือบ 500 เลยอะ ตัวนี้นะคะ เกือบ 500 ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ ต้องลองอะ ดูแล้วมันจะใหญ่ ขนาดสั่งไซส์ S นะเนี่ย อ่ะ ไป เร็วๆเร็วๆ ร้อนมาก มาแล้วสีเหลืองเหมือนกัน อันนี้เป็นผ้าผูกเหมือนกับอีตัวที่แล้วนะคะ ดู แล้วก็สม็อกหลังไม่มีซิปนะ ตัวนี้ อยู่ที่ 14 ยูโรก็ประมาณ 400 กว่าบาท คล้ายกันไหม 2 ตัว สั่งอะไรมา ถามตัวเองสั่งอะไรมา สีเขียวมาแล้วจ้า ต่อไปสีเขียวจ้า ผ้าเหมือนกันโบ๊ท เบิร์ดเลยนะจ๊ะ เป็นแบบนี้ผูกอีกแล้วค่ะ ซับในไม่มีอีกแล้วนะจ๊ะ สม็อกยืด ทำไมข้างในรูปมันสวยจังวะ พอออกมาแล้วมันทำไมแปลกๆวะ จะโอเคไหมเนี่ย SHEIN เอ้ย ตัวนี้ราคา 380 นะคะ 11 ยูโร เหนื่อยใจเหนื่อยตัวเอง ตัวนี้ค่อยแบบ จริงๆน้ำอ้อยไม่ค่อยชอบผ้าแบบนี้เลยนะ แต่แบบ ตัวนี้ก็พอน่ารักอยู่นะ กรุบกริบ ดูสิ นี่ ตัวนี้มีดีเทล มีซิปข้างหลัง ตัวนี้ก็น่ารักอยู่นะ แต่ผ้ามัน ตัวนี้ 350 นะ 10 ยูโร ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับชุดเดรสสีเขียวของเรา ลายดอกเดซี่มาจ้า ดอกเดซี่มา อันนี้เป็น น่าจะเป็นอย่างนี้นะ เป็นเดรสเกาะอกมีสายเดี่ยวผูก แล้วก็มีระบายตรงนี้นะจ๊ะ เห็นกันไหม มีซิป ตัวนี้ราคา 12 ยูโรก็ประมาณ 400 บาทนะคะทุกคน หมดแล้วสำหรับชุดเดรสนะคะ ต่อไป มาดูชุดว่ายน้ำดีกว่า ชุดว่ายน้ำมี 3 ชุด เลือกแบบคล้ายๆกันอะไม่รู้ทำไม ไม่รู้ผีอะไรเข้าสิงตอนเลือกชุดนะ ก็อ่ะช่างมัน ตัวที่1นะคะ เป็นลายแบบนี้ อุ้ย ก้นวาวแรงมากอะเธอ ดูสิ ตัวที่1เป็นแบบนี้นะคะ แต่ชุดว่ายน้ำผ้าเขาก็ดีอยู่นะ มียางเยิงอะไรให้เสร็จสับ แล้วก็เป็นแบบเกาะอกนะคะ แบบนี้ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ข้างหน้าหรือข้างหลังวะ อันนี้น่าจะข้างหลังแหละ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นฟองน้ำทุกคน อันนี้เป็นข้างหลัง ก็นะ แอบเซ็กซี่เล็กๆ ดูสิ ชิ้นที่2ก็ ถุง SHEIN น่ารักเนาะ ดูดิ ชิ้นที่2ก็สไตล์เดียวกันเลยจ้า แต่คนละสี เป็นโรคอะไรวะ อ่ะ นี่ ให้ดู สีฟ้ามาเลยชดไฉ สีฟ้าชดไฉมาเลยนะจ๊ะ ทุกคนกางเกง SHEIN ทำไมมันใหญ่จังวะ เดี๋ยวนะ กูสั่ง ไซส์อะไรไปวะเนี่ย ทำไม SHEIN มันเป็นไซส์ฝรั่งเหรอวะ ก็ไซส์ S นี่หว่า ทำไมมันใหญ่จังอะทุกคน มาให้ไซส์ S มาไซส์ S ก็ไซส์ S นี่หว่า ใหญ่มากอะดูดิ ตายแล้ว เดี๋ยวลองใส่ก่อนนะว่าใส่ได้หรือเปล่าดู เป้ามีป้าย SHEIN ด้วย อ่ะ ลืมบอก อีตัวนี้นะคะ 12 ยูโรก็ประมาณ 400 450 ประมาณนี้แหละ นะ ชุดหนึ่ง อันนี้ก็เท่ากันก็ 450 เหมือนกัน เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน จะดอกไปไหนเนี่ย ชุดสุดท้ายนะจ๊ะ ท้ายสุดสำหรับ SHEIN วันนี้ละ ก็คือเหมือนกันแต่เป็นสีนูดจ้า ก็อกเหมือนกัน แบบนี้ ที่สั่งสีนูดเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนมันใส่แล้วมันดูเซ็กซี่ คิดไปเองเปล่าวะ แต่อันนี้มันเป็นกางเกงยีนเอวเป็นกางเกงยีนตัวปากเลี้ยงสองทีเป็นกางเกงเอวสูงนะทุกคน แต่มันคือว้าวแบบว้าวสุดฤทธิ์เลยนะว้าวแบบว้าวสุดติ่ง ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเช็คราคาก่อนนะว่าตัวนี้เท่าไหร่ ตอนนี้13ยูโรก็ประมาณ450กับ460ประมาณนี้แหละ จบแล้วค่ะสำหรับการรีวิว SHEIN วันนี้นะคะที่ได้รับมาเดี๋ยวจะใส่รูปไว้ให้ข้างบน เดี๋ยวไปหาวิธีการใส่รูปก่อนนะ <laughs> ตอนนี้ไม่รู้ว่าใส่รูปเพิ่มตรงเนี้ยที่เขาเล่นกันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เขาใส่กันยังไงเนาะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะมันเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวไป ชุดที่ชอบที่น้องอ้อยชอบมากที่สุดเลยนะน้องอ้อยชอบผ้าแบบนี้ผ้าแบบเขาเรียกผ้าอะไรอะ ผ้าลินินอะอันเนี้ยทุกคนถ้าทุกคนชอบนะไปตามดูนะชุดนี้เป็นผ้าลินิน แล้วก็อันนี้ผ้าลินิน และอันนี้ดีบอกเลยแต่ว่าไม่มีซับทุกตัวที่ซื้อมาไม่มีซับจ้ะเพราะฉะนั้นถ้าใครใส่ ไปไหนมาไหนก็ระวังเนาะใส่กางเกงขาสั้นๆข้างในก็ได้เนาะมันจะได้ไม่โป๊เกินไปแล้วก็ ผ้าบางผ้ามันแบบ ข้างนอกกับข้างในมันคนละสีมันดูชีปอะทุกคนเข้าใจปะ ทุกคนก็เข้าใจแหละแต่อีฉันไม่เข้าใจไม่รู้สั่งมาได้ไงเนาะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวน้องอ้อยจะไปลองว่ามันเข้ากับตัวเองไหมถ้าไม่เข้าหรือใส่ไม่ได้ยังไงก็ต้อง คิดอะว่า คืนได้หรือเปล่าวะไม่รู้อะไม่เคยคืนอะถ้างั้นก็คงจะขายต่อให้คนอื่นไปเนาะวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย